สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ขอบคุณนุช วิลาวัลย์ดีใจความจริงก็ปรากฏ หลังตำรวจตรวจสอบร้านปุ๋ย นุช วิลาวัลย์ดีใจความจริงก็ปรากฏตำรวจตรวจสอบร้านปุ๋ย พบไม่มีใบอนุญาต หลังก่อนหน้านี้เธอทนกลิ่นสารเคมีไม่ไหวประกาศขายบ้านหนี หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งนุช วิลาวัลย์ทนมานาน 4 ปี โพสต์ตัดสินใจประกาศขายบ้านหนีที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหลังเจอปัญหากลิ่นเหม็นจากร้านขายปุ๋ย ที่มาเปิดร้านภายหลังติดกับบ้านของตน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพ่อแม่ป่วยอาการทรุด โดนขู่เจอเส้นใหญ่ กระทั่งเมื่อวานนี้ 12 ตุลาคม 64 มีรายงานข่าวว่าตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบร้านขายสารเคมี ในจังหวัดศรีสะเกษหลังเพื่อนบ้านประกาศขายบ้านหนี เนื่องจากทนกลิ่นสารเคมีไม่ไหว ไม่มีใบอนุญาตประกอบการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังได้ตรวจยึดผลิตภัณฑ์กำจัดวัชพืชศัตรูพืชและผลิตภัณฑ์สารควบคุม การเจริญเติบโตของพืช ที่ต้องสงสัยว่าผิดกฎหมายหลายรายการนำส่งศูนย์วิเคราะห์วิจัยและพัฒนาปัจจัยทางการเกษตรเขต 4 ตรวจสอบ เพื่อดำเนินการต่อไป และได้ประสานเทศบาลให้ออกคำสั่งยุติการประกอบกิจการไว้ชั่วคราว จนกว่าจะมีการแก้ไขปรับปรุง จนกว่าได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ล่าสุด 13 ตุลาคม 64 นักร้องลูกทุ่งนุช วิลาวัลย์ออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง พร้อมขอบคุณกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและสื่อมวลชนทุกสำนัก โดยมีใจความว่า ความจริงก็ปรากฏ อ้างว่ามีใบอนุญาตแต่ไม่มีนะคะ นุชต้องขอขอบพระคุณกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ เพื่อช่วยเหลือนุชและเพื่อนบ้านที่เดือดร้อนเรื่องกลิ่นของสารเคมี ของร้านที่เปิดข้างบ้าน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกสำนักด้วยนะคะ ที่ให้ความเมตตาหนู ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ